สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมมาแนะนำแอปที่จะสร้างบรรยากาศผ่อนคลายรอบตัวเรานะครับ เหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ชื่อว่าเสียงนกต่อไก่ต่อนะครับ เป็นแอปที่ ถูกทำโดยคนไทยนะรวบรวมเสียงนกและไก่นะครับถึง 25 ชนิดนะครับก็คือตามรายการนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเราสามารถเอามาสร้างเป็นรายการโปรด หรือว่าเอามาตั้งเป็นเสียงแจ้งเตือนเสียงริงโทนของมือถือได้นะรับรองว่า เท่และก็ไม่ซ้ำใครแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานแอปกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ารายการนะครับที่จะมีเสียง นกและก็สัตว์ต่างๆนะครับอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งที่เป็นรูปดาวเนี่ยเราสามารถทำการแตะเพื่อเอาไว้เป็นรายการโปรด แล้วก็ปุ่ม playlist ด้านบนเนี่ยนะครับ สามารถ ใช้กดเปิดนะครับ มันก็จะทำงานนะครับทำการเล่นเสียงเฉพาะที่เราเลือกไว้นะครับหรือเราใส่ดาวไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเสียงเนี่ยก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของแอปเนี่ยเขาได้ทำการตัดเสียงรบกวนออกไปแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงนกนะครับ แล้วก็เรายังสามารถตั้งเป็นริงโทนได้ด้วยนะครับ ก็นี่นะฮะ กดมาที่ 3 ปุ่มมุมบนขวานะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าเสียงนะครับ นี่นะฮะ เราสามารถกดมาเป็น ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเสียงเลือกเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกตัวเสียงกันนะครับ วิธีการที่เราจะใช้แอปตัวนี้ในการไป ตั้งค่าเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงแจ้งเตือนหรือว่าเสียงริงโทนนะครับ ให้เราแตะค้างที่เสียงนกหรือว่าเสียงไก่สักตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมแตะค้างที่นี่นะฮะ แตะค้างไว้นะครับ นี่นะฮะ แตะค้างไว้นะครับ เดี๋ยวตัว Android นะครับ มันจะถามสิทธิ์มา เราให้กด allow ไปนะครับ เพื่อให้ อนุญาตสิทธิ์ให้ตัวแอปเนี่ยสามารถทำการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์นี้ก็คือเป็นการ ไปแก้ไขเสียงแจ้งเตือนหรือว่าเสียงริงโทนในเครื่องได้นะครับ นี่นะผมจะกดอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อแตะครั้งที่ 2 มันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเราตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าถ้าใครจะมาตั้งเป็น alarm นะคะก็เลือกที่ตั้งปลุกนะครับ ตั้งเป็นเสียงแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็เลือกที่ตั้งค่าแจ้งเตือน หรือใครจะตั้งเสียงเลือกเข้านะครับ ก็สามารถกดได้ที่แต่ละปุ่มเลยนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ